เมื่อวานนี้นะครับที่ซอยศรีสุข2เขตเทศบาลนครอุดรธานีพันตำรวจเอกอารีสินธุรา นายภูลเกียรติพุทธรักษ์รองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนายเรืองยุทธเรืองนายกสมาคมชาวเวียดนามจังหวัดอุดรธานีพร้อมผู้บริหารเทศบาลนครและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการพัฒนาพื้นที่ถนนศรีสุขซอย2ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเวียดนามหรือที่เรียกว่าเวียดนามทาวน์ การประชุมครั้งนี้เกิดจากเทศบาลนครอุดรธานีมีนโยบายในการพัฒนาพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับศิลปะวัฒนธรรมของทุกเชื้อชาติศาสนาพื้นที่ของเทศบาลนครซึ่งที่ศรีสุขซอย2แห่งนี้นะครับมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทางเทศบาลนครจึงเตรียมผลักดันให้เกิดเป็นพื้นที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของชาวเวียดนามพร้อมร่วมพลิกฟื้นย่านเมืองเก่าของเมืองอุดรธานีให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ด้วยการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคได้แก่ทางเดินเท้าผิวจราจรและซุ้มประตูพร้อมร่วมกับชาวชุมชนช่วยกันปรับปรุงตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้มีบรรยากาศแบบเวียดนามเพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่คาดว่าจะเป็นแลนด์มาร์คและสีสันที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองอุดรธานีเลยก็ว่าได้ครับ
อาทิตย์หนึ่งทางสถานทูตมีเวียดนามทาวน์ในพวกเราทั้งหมดทำโดยลำพังตัวเองก็
นายก สมาคมไทยเวียดนาม
สอดคล้องแล้วก็ตรงกับวัฒนธรรมและก็สถาปัตยกรรมของเวียดนามนะครับสัดส่วนคือรถทัวร์ใหญ่ๆก็ผ่านได้ แล้วอันนี้ความสูงที่มีป้าย นะครับก็จะเห็นภาพว่าสัดส่วนที่เขานำเสนอ